ตรง
안녕하세요 พบกับเจ๊แดงเซราทิโยแคทเกมทุกวันนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมประสบการณ์คริสต์มาส ซึ่งฮาโลวีนใกล้จะถึงแล้ว เราก็เลยจัดแบบผีสักหน่อยนะคะแต่เดินฮาโลวีนแบบผียาวนะฮะ ไม่มีแบบฟาร์มนะฮาโลวีนอะ เข้ามาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงรอดูก่อน
ฮาโลวีนไม่มีแบบฟาร์มแบบยาว แบบฮาโลวีนอะ
อ่ะฮะรอดูก่อน
แบบผียาวเลยนะคุณดู มาหาคนหน่อยๆก่อนนะ
คิมามิซิเก คิมามิซิเกโคมามามิซิเกชิมา ชิโนบุ ชินากะ ชิกาดะโอเกซัน อืม
เจอแล้วผู้เล่นหนึ่งคน
โอเคโอเคโอเคจะเข้าไปเล่นได้
รอก่อนนะ
เข้าให้หนูด้วยนะหนูไปเข้าน้ำก่อน
ทำไมมันช้าจังอะ ผู้เล่น7คนนะของผู้เล่นโอ้โห9คน4คนโอเค หรือมันกระตุก เราใช้ตัวนาจาไป เฮ้ยไม่กระตุกไม่กระตุก
เสร็จแล้ว
เอ้ยเอ้ย จะเข้าผู้เล่นคนเดียวทำไม
นี่ไง อะไร
พี่กี้กดเข้าผู้เล่นเข้าผู้เล่นคนเดียวทำไม
ใคร
นี่ผู้เล่น2คนอยู่นี่
ใครจะเข้า
เมื่อกี้พี่
เอาเหรอ
นี่
อ้าวเดี๋ยว part 2ไม่ใช่เหรอ
part 1ก่อน
part 1เราเล่นไปแล้วนี่
ไม่พี่ต้องเดินนะคุณดู มา เราเข้าไป
part 2 part 2
ไม่ภาคแรกก่อน
ภาคแรก part 2 part 1
อ่ะ เข้าไปผู้เล่น เราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็ รอเวลา <laughs>
ชุดชุด
อันนี้มันอะไรนะเหมาะกับเด็กเหมาะกับวันคริสต์มาสไหมไม่ อันนี้ไม่เหมาะกับวันคริสต์มาสเลยคนดู
นี่ไงเราเข้าร่วมกลุ่มแล้วเราก็มีไฟแช็ก
ขอให้กับอาการกระตุกนะเพราะว่าตอนแรกๆมันจะกระตุกหน่อย
โอ้ ทูมี2 วันเหรอ3 คืนใช่ไหม
อ๋อ
พี่อย่าลืมเก็บไอ้ฉิงว่างแว้งนะ
อันนี้มันไอ้นี่ดิผ้าพันคอของไอ้นั่น
ลาพังเซล เฮ้ยนี่ไง
แล้วก็มีใต้หลังคาด้วยคนดู
อย่าลืมเข้าไปเก็บนะใต้หลังคาล่ะ
ขออภัยกับอาการกระตุกนะ มันกระตุกโหลดผีหรือเปล่าไม่รู้นะคนดู
โอเคเราต้องไปเก็บขยะใช่ไหม เรารู้แล้วว่าต้องไปเก็บขยะ
ขอก้มหน้าอย่างนี้นะคนดูเพราะว่ามันกระตุก โอเคหายกระตุกแล้ว
มัน
กดขยะเข้ากำแพง
เดี๋ยวพี่ช่วยถือทิ้งขยะนะ เวลานั่งมันจะบัก
นี่ไม่บักถ้าก้มอ่ะมันไม่บัก ถ้าก้มอ่ะมันไม่บักบาง
อ่าฮะ
ถ้าก้มเดินอ่ะเดินอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอหนู
เดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ย
โอเค
มันไม่บัก
ไม่บักก็ไม่บักนะเจอปะ
มันไม่นั่ง จริงอันนี้พี่ลองแล้ว
เฮ้ยมีเย็นด้วยข้างนอกเข้ามาข้างนอกก็ไม่หนาวด้วย
ไม่อันนี้มันไม่เย็นเพราะว่ามันไม่ถึงภาคสอง
อ้าวเหรอ
ภาคสองมันจะเย็นแบบ
แต่เราต้องมาเก็บก่อนถึงภาคสอง ใช่ไหม
ใช่
ถึงเก็บได้เท่าไหร่
เดี๋ยวขอเวลาทำความสะอาด แป๊บโอเคเราเก็บขยะเรียบร้อย
เออ
ถ้าเราไม่ผิดนะ chapter 2มันตรงนี้มันเปลี่ยน
ต้องไปลงไปชั้นใต้ดินจำได้
ตอนนี้ยัง
นี่ไงหนูว่าแล้วตกแต่งบ้าน
ตกแต่งบ้านนะฮะ
กดข้ามกำแพงเลย
ฟิว
นี่ไง
เขาเรียกว่า
CPL
นักร้องอันนี้เขาไม่ได้เรียกนักร้องเข้ากำแพงนะฮะ อันนี้กดอะไรนะปาล์ม
กดข้ามกำแพง
กดของเข้ากำแพง
แต่กดไวอยู่ แต่ใส่ช้า
โอ้ใส่แล้วก็กระ ตัวละครกระตุก
ภาคสองมันจะมีพวกไอ้หน้าต่าง เราต้องปิดหน้าต่างใช่ไหม
ใช่
จำได้อยู่
เดี๋ยวท่านบนเดี๋ยวพี่ จัดการเอง
อย่าลืมจากการชั้นล่างอีกหนึ่งอันเพราะว่าหนูกำลังจะมาใส่ มาจากการอีกหนึ่งอัน นะครับ
พี่ไม่ได้มุมแล้วเพราะว่าตัวละครมันกระตุก ตัวละครหัวสั่นอยู่เมื่อกี้
เลยเหนือนะพี่
ตัวละครมันหัวสั่น
ไปดูข้างนอกก่อนนะ เปิดแอร์กันยัง เปิดแล้ว เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวพี่ใส่
แล้วก็จะเล่นปลาฉลามด้วยใช่ไหม
ใช่
เล่นตอนไลฟ์เสร็จใช่ไหม
อัดคลิป แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปใส่อันสุดท้ายก่อน
ต่อไปก็น่าจะต้องไอ้นี่
เอาแพงกับอาการกระตุก
ทำคุกกี้หรือว่านอนนี่แหละใช่ไหม เรายังหาไอ้พวกไอ้นี่ดาวไม่เสร็จเลยนะ เฮ้ยครบแล้วเหรอทำไมหนู เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูข้างบนอีกรอบ หรือว่าทำหิมะแน่เลย
ใช่ไหม
มันสายแล้วอ๋อต้องนอน
ไม่ใช่นอจดหมาย
อ๋อเหรอ
เนี่ยจดหมาย
มาต่อกันพรุ่งนี้
อ้าวเสียงอะไรเสียงอะไร
ไม่รู้
เหมือนเสียงแบตหมด
<laughs> นี่ไงหนูว่าแล้วนอน แล้วก็ต้องมาทำคุกกี้ไม่ก็ตกแต่งต้นคริสต์มาส
อ่ะ
ใช่ไหม หนูว่าใช่อ่ะเพราะต้นคริสต์มาสยังไม่ได้แต่งเลย ต้องแต่งต้นคริสต์มาสแน่นอน
ข้างบนหาหมดแล้วอ่ะ
นี่ไงหนูว่าแล้ว ต้องแต่งต้นคริสต์มาส
ไป
6 อันเลยเหรอ
ป้านตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหม
แพง คนละ3 ครั้งโอเคปะ คงกับเมีย ฉันชอบเธอ
ไปป้านตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหม
คนละ พี่พีคนละ3 ครั้ง พี่ได้1แล้วหนูก็ได้1แล้ว ใครเล่นเรา
นาจากับจิ้งจอกอ่ะมันจะวิ่งไว แบบผีอ่ะมันจะวิ่งไวปาล์ม
หนู
ปะ
2แล้วหนูก็ต้อง3แล้วทีนี้โอเคไหม
ปาล์ม
ฮะ
ไอ นาจากับจิ้งจอกอ่ะมันวิ่งไว
ใช่ นาจาจิ้งจอกนาจาจิ้งจอกก็วิ่งไปมาก
จำได้เปล่าที่เล่นแบบผีแล้วพี่ใช้ตัวจิ้งจอกวิ่งอ่ะ
จำได้
ไวไหม
ไวมาก
ตัวมันเตี้ยไง
ไม่เห็นหนาวเลย
ไม่มันต้องหนาว สเตอร์2
นี่ไง chapter 2
ไม่ chapter 1
อ้าวเหรออ๋อยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวขอรอเวลาแป๊บหนึ่งเวลาตุ๊กตาหิมะหายไป รอแป๊บหนึ่ง
คือวันจริงใช่ไหม
โอเคมาเริ่ม ไม่คือมันนี้ของฝรั่ง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลารอไอ้
ไฟช่วยอยู่
คนดู <coughs> ช่วย
เฮ้ยเดี๋ยว ตรวจสอบแล้วนี่ ตรวจสอบอะไรอีกอะ
ไป ไม่บอกว่าไปลานหน้าบ้าน
นี่ไง
ไม่ไปตกหิมะ
มนุษย์หาย เอา
<coughs> ช่วงข่าว ช่วยชี้แนะ
CGBD ถอยนี่
ข่าวช่วยชี้แนะชาวบ้าน บอกละแวกนี้บอกว่ามีตุ๊กตาหิมะสัตว์ประหลาด
ไปยังไงนี่ อ๋อ
มีตุ๊กตาหิมะสัตว์ประหลาด
<laughs> เฮ้ย
ผ่านมา
แล้วแปลกมากนะรอยเท้ามันเป็นอย่างนี้
เรื่ องนี้ชี้แนะ
แล้วแปลกอุ๊ย
พี่ว่าเต็มตัวออกเถอะ
ต้องไปฝั่งนี้ต้องไปฝั่งนี้นี่ต้องไปฝั่งนี้
เต็มตัวเลยเต็มตัวเลย
ไม่ต้องหันไปมองแล้ววิ่งหนีเฮ้ย ไหน เฮ้ยมันมาจริงๆด้วย
ปล่อยผม
ไปพุ่งไปถึงนะ ที่จริง
ดูดิทูนดู
ทุกคนดูสิมันน่ากลัวมากๆวันนี้
โอ้โหพี่จะตาย
เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ ปลาเล่นน้ำแข็งก็สนุกอ่ะ เฮ้ยระวังระวัง
คนดูเราจะพามาดู เรื่องนี้สินะชาวบ้านบอกว่า
โอ้ยสั่นมาก
มีสัตว์ประหลาดมาบุกเราก็เลย
เฮ้ยพี่เลือดมันขึ้นในอัตโนมัติ มันมายัง เฮ้ยมันมาบ้างแล้วอ่ะเฮ้ยแต่มันเดินช้านะ
เราจะมากำจัดมัน
ด้วยหิมะ
เรื่องนี้สินะ
เนี่ยมันเดินช้าจริงๆเลยเนาะ อุ้ยอย่าสั่น สั่นทำไมก่อน นี่มาถึงแล้ว เดี๋ยวมันก็จะวาร์ปมาคอยดูดิ
อ่ะมาอยู่ตรงนี้
มา เอ้าแบตหมด
เอ้า
เอาอดเล่นเลยอ่ะไปชาร์จแบตก่อน
เจอกันพรุ่งนี้ไหม
โอเค
ปิดประตูได้ดี
โอเค
วันนี้เราจะมาปาใส่ ตุ๊กตาหิมะ เนื่องจากน้องเรา หลุดใช่ไหม อันนี้คือเราฟรี อีสปอร์ต จบข่าวเรื่องนี้ชี้แนะชาวบ้าน จบข่าวเรื่องนี้ชี้แนะชาวบ้านสัตว์ประหลาดมนุษย์หิมะได้จบลงแล้ว จบรายงานข่าว โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย